เมื่อต้นไม้ต้นเล็กๆผลิดอกสีขาวแย้มบานอยู่ลานหินในความอ่อนหวานแต่ดูเจียมตัวนั้นพร้อมที่จะอวดดอกชูช่อ งดงามแปลกตาทั้งที่ต้นไม้ทุกต้นจะงอกงามได้ก็ต้องเติบโตจากพื้นดินที่ชุ่มน้ำดอกไม้เลือกที่จะเติบโตบนลานหินได้อย่างไรถ้าเรามองดีๆแล้วในลานหินที่มีก้อนหินเรียงรายกันอยู่นั้นจะมีรอยเล็กๆตามรอยต่อซอกหินที่มีดินชื้นอยู่เล็กน้อยผนวกกับอุณหภูมิที่พอเหมาะและแสงแดดที่หล่อเลี้ยงมองเห็นเป็นส่วนผสมบางๆที่ลงตัวแต่บางครั้งก็มากพอที่จะเจริญเติบโตของต้นไม้เล็กๆบางต้นที่ไม่ต้องการพื้นที่มากมายแต่ขอมีเพียงพื้นที่ให้เสียดยอด และผลิดอกออกใบก็พอแล้วชีวิตของเราก็เป็นเช่นนั้นหลายครั้งที่เราทำอะไรบางอย่างในขณะที่เราไม่มีความสมบูรณ์พร้อม จะหวังหาจะหวังพึ่งพิงอะไรก็มีแต่ขาดแคลนทำให้การดำเนินชีวิตแต่ละวันดูเหมือนจะมีอุปสรรคไปหมดจนทำให้ท้อถอยและหมดกำลังใจรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวทีไม่มีพื้นที่และขาดโอกาสจนดูเหมือนว่าปัญหาและอุปสรรค ถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตเรามากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเรามองดีๆและถามตัวเองอีกครั้งว่าชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียวใช่หรือเปล่าเราไม่คิดเลยใช่ไหมว่าไม่มีใครที่เกิดมากับความสมบูรณ์พร้อมหรือเพราะความคิดแค่นั้นที่ทำให้เราเติบโตไม่ได้ กลายมาเป็นข้ออ้างว่าทำอะไรไม่ได้